ชัยนะครับแล้วก็แจงมาแจ้งความบังแจ๊คนะครับก็อย่างแรกเลยของคนหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็โดนเรื่องข่มขู่อย่างที่ทุกคนเห็นข่าวนะครับแล้วก็เรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับแล้วก็ของแจงเนี่ยกับแจ๊สเขาจะเป็นในส่วนของกรณีที่บังแจ๊คเนี่ยได้ไปทำเพจชื่อเขาแล้วเอารูปเขาภาพเขาเนี่ยไปนะครับก็ในในส่วนของความผิดในเรื่องของเอ่อการ เอ่อทำเพจให้คนเข้าใจผิดนะครับก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ในส่วนของเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีการกล่าวโทษนะครับเพิ่มเติมนะครับในในเรื่องของการที่บังแจ็คเนี่ยได้ไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าได้มีการนำเสนอข่าวไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ เฟซบุ๊ก หรือว่าใน ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับในในเรื่องของคดีนะครับที่เป็นที่ประชาชนให้ความสนใจเนี่ยในในเรื่องที่เป็นเท็จ นะครับเดี๋ยววันนี้คงจะบอกให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับดำเนินการทั้งหมดนะครับตั้งแต่รวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่ที่เขาเคยไปทำมาทั้งหมดนะครับในคดีเก่าๆอะไรด้วยนะครับแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องอื่นที่มีการร่วมกันกับบังแจ็คนะครับในการที่ นำนำข้อมูลเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ
เอ่อสอบถามคุณหนุ่มหนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลัวไหม
เอ่อไม่ได้กลัวครับไม่ไม่ไม่ได้กลัวแต่ว่าเอ่อที่ที่มาแจ้งก็ก็ถือว่าเอ่อเป็นสิทธิ์ครับแล้วก็รู้สึกว่า บุคคลคนนี้คือเขาเขาทำอะไรแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับสุดท้ายเนี่ยก็เงียบหายไปตลอดเพราะฉะนั้นน่ะก็ก็น่าจะมีติดไปนวมสักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องของผมนะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว ได้ยินมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าก็ตอนแรกกลับไม่ได้สนใจเพราะในชีวิตไม่เคยมาแจ้งความใครอะไรเงี้ยแต่เนี่ยครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำด้วยอะไรเงี้ย
มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าเป็นฝีมือของบุคคลคนนี้ครับ
โอ้ผมมั่นใจมากครับ
เพราะ
ก็เอ่อผมดูจากเพจได้มีการเช็คได้มีการเอ่อเอ่อให้ทางทีมงานเนี่ยไปไปไป ตามไปพูดคุยนะฮะมีแม้กระทั่งเสียงที่มีการพูดคุยกันด้วยซ้ำว่ามันคือเขาเองเขายอมรับเองอันนี้เราก็มีหมดนะฮะ
กังวลใจไหมครับว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยในฐานะที่คุณหนุ่มทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวด้วยแล้วก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนด้วยเนี่ยกังวลใจไหมครับกับคนที่สามที่อาจจะเสียผลประโยชน์หรือได้รับผลกระทบกับการนำเสนอข่าวและ มากระทำกับคุณหนุ่มเนี่ยครับ
ไม่ครับผมคิดว่าคืออันดับแรกผมต้องบอกก่อนผมผมเองเนี่ยเอ่อไม่เคยอาจจะไม่เคยเรียนสื่อสารมวลชนมาก่อนแต่ผมผมก็เรียนรู้เรื่องของอ่าการทำหน้าที่ของสื่อจริยธรรมของสื่อนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้คือในการนำเสนอไปแบบตรงไปตรงมาแล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าเอ่อผู้ที่เสียผลประโยชน์ก็อาจจะแบบมีมีโกรธเคืองหรืออาจจะมีเอ่อความรู้สึกที่แบบเสียผลประโยชน์ก็เลยก็เลยอาจจะมองว่าเอ่อเรากระทำความให้เขารู้สึก แบบว่าเจ็บแค้นใจอะไรอย่างเงี้ยฮะคือคือผมเองผมก็ทำตรงไปตรงมา
คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้กระทำเป็นขบวนการไหมครับ
เอ่ออันนี้ตอบไม่ได้หรือเป็นกระบวนการหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่ทำเนี่ยก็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 น่าจะเป็นในคนนี้แหละครับที่แน่ๆที่ทำในในแจ็คเนี่ยฮะ
สอบ สอบถามทนายตั้มนิดนึงฮะทำไมบังแจ็คถึงพูดไทยชัดจังเลยทั้งที่เป็นคน ปากีสถานนะ
น่าจะอยู่เมืองไทยมานานนะครับก็เลยพูดไทยชัดหรือเปล่านะครับ
น่าจะมีคนเป็นกระบวนการเกี่ยวข้องกับเขาไหมเนื่องจากว่าค่อนข้างเขียนภาษาไทยหรือว่าผิดน้อยมาก
อ๋อไอ้ไอ้นั่นนะครับมันมีคนเขียนให้เขาแน่นอนอยู่แล้วแหละเขาคงจะไม่คิดแล้วเขียนเองนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้งอย่างเรื่องของทนายความหรือเรื่องของกฎหมายนะครับไม่มีทางที่เอ่อบางแจ็คเนี่ยจะจะคิดเองได้อยู่แล้วนะครับ
อย่างทางทางพี่แจงครับโดนอะไรยังไงบ้างครับวันนี้ถึงมาแจ้งความ
อ๋อของแจงก็จะโดนเอ่อนำชื่อวงไปใช้ในเพจเหมือนกับสร้างเพจขึ้นมาอีกเพจหนึ่งเพื่อทำให้คนสับสนแล้วก็เอาไปใช้ในทางที่ผิดซึ่งเสนอเรื่องคนอื่นโดยที่ยังไม่ได้มีการตัดสินหรือว่าการที่แบบขู่พี่หนุ่มอย่างเงี้ยแล้วชื่อแรกที่ขึ้นบนเพจคือแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กและรูปที่ใช้ในเพจก็เป็นรูปของคุณแจ๊สซึ่งเราก็เคยบอกเขาไปแล้วเคย เคยยื่นไปบอกแล้วว่าขอความกรุณาให้เสนอเพียงแค่เรื่องราวของเราสองคนในเพจนี้แต่เขาก็ยังไม่หยุดเขาบอกให้เราอ่ะติดต่อคุยกับคุณบังแจ๊กเอง เพื่อที่ขออนุญาตเพราะเขาไม่สามารถลบให้ได้เพราะว่าเจ้าของเพจคือคือคุณแจ็ค เราก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคค่ะแล้วเขาก็เลยตอบกลับมาว่าเออได้ข่าวว่าพี่อยากคุยกับผมเหรอครับผมบังแจ็คเองเขาก็พิมพ์มาอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ได้ตอบเราก็เลยบอกพี่หนุ่มไปว่าเออพี่ถ้าสมมุติว่าช่วงเนี้ยมีข่าวอะไรแบบเนี้ยเออช่วยพี่เออชี้แจงให้ด้วยนะว่าเพจเนี้ยไม่ใช่เพจของหนูเพราะเพจของหนูเนี่ยจะไม่ลงเรื่องของคนอื่น ประมาณนี้อืม
ครับผมอันนี้คือยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดเลย
ก็ทำเอาเท่าเท่าที่ทำได้เพราะว่าเขาเพราะว่าวงเราก็เสียหายแจ๊สก็เสียหายเพราะว่าใช้รูปแจ๊สแล้ว
ครั้งนี้
คือรูปแจ๊สก็หลาเลยชื่อวงเราก็หลาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าทางเพจเราเนี่ยเสนอข่าวแบบนี้หรอเสนอเรื่องของคนอื่นหรออะไรประมาณเนี้ย
คุณแจงได้คุยกับบังแจ็คบางอย่างครับ
จังก็จังก็จังส่งข้อความไปแจ้งเขานะคะว่าขอความกรุณาว่าถ้าชื่นชอบเราจริงๆขอให้ลงแค่เรื่องของเราไม่ลงเรื่องของคนอื่นเนื่องจากว่าเขาเอาเรื่อง ของข่าวของโมอะเนาะ
อืม
มาลงทั้งๆที่ยังไม่ได้สรุปข้อเท็จจริงเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจจะทำให้คนอื่นสับสน เราก็เลยชี้แจงไปแล้วเขาก็เลยตอบกลับมาว่า ให้เราเนี่ยไปขออนุญาตบังแจ็คเองเขาไม่สามารถลบให้ได้
เป็นการสนทนาด้วยเสียงหรือว่าเป็นการสนทนาทางตัวอักษรเป็นข้อความใช่ไหมฮะ
ข้อความค่ะ ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยววันนี้มีมีข้อความที่เขาคุยกันมาด้วยครับ
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เช่น
เขาเขาใช้เพจ
ให้แจง
โชว์โชว์ดูหน่อยได้ไหมฮะ
นี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ได้ได้อ่ะแจง
เออถ้าถ้าเขาใช้เพจนี้มันต้องถามเลขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะอันนี้คือ
มองไม่เห็นนะ
อันนี้ที่เขาลงข่าวนะคะจันก็เลยขอความกรุณาเข้าไปเป็นข้อความ มองเห็นไหมเอ่ย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย insert ทีเดียวก็ได้ครับ
อ่าโอเค
แล้วส่วนตัวพี่แจงหรือว่าพี่แจ๊สเนี่ยรู้จักกับบังแจ๊คไหมครับ
ไม่รู้เลยแต่ที่แจ๊ดโกรธอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคือเขาอะไม่รู้ว่าเขาชื่นชอบเราหรือว่าอะไรนะเพราะว่าแจ๊ดเขามาไลฟ์ขายเสื้อแล้วเขาก็มาบิดจนราคาที่สูงมากเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยึกยักยึกยักอะจังว่าเขาไม่รู้อะจังอธิบายไม่ถูก
คือส่วนตัวก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้จัก
ไม่รู้จักไม่สนิทเลยไม่ไม่รู้จักกับใครเลยแต่เราก็แค่ว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนแฟนแฟนคลับอะใครที่อยากจะไปทำเพจอะไรเงี้ยเราก็ไม่ว่าเพราะว่าถือว่าเขาชื่นชมเราอะไรประมาณเนี้ยแต่แค่บอกเขาในในในข้อแรกเลยคือไม่ลงเรื่องไม่ลงเรื่องของคนอื่นเพราะบางครั้งอะเรื่องของอื่นยังไม่ได้สรุปหรือถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะใช้ชื่อแจ๊สสปุกนิกปาเปียงปุ๊กปุ๊กแล้วก็ใช้รูปแจ๊สเป็นโปรไฟล์
อยากให้เขาปิดเพจไปเลยไหมฮะ
คุณแจงครับ
อยากปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณแจงครับเดี๋ยวไปขออนุญาตขอขออีกคำถามนะฮะคุณแจงได้ดูไหมข้อมูลเกี่ยวกับเพจที่นำเสนอเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
ได้เข้าไปดูข้อมูลประวัติการตั้งเพจไหมว่าเพจนี้อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศ
ต้องต้องถามเลยค่ะว่า
อ๋อเช็คแล้วครับว่าแอดแอดมินอยู่อยู่ที่อเมริกา
ว่าอยู่ต่างประเทศไหมอยู่ต่างประเทศ
ผมขออนุญาตถามพี่ตั้มนิดนึง การที่ทางคู่กรณีเขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องการดำเนินคดีเขาไหมฮะ
ก็ถ้าเกิดเขากลับมาประเทศไทยอะครับเดี๋ยวเทิดว่าตำรวจคงจะออกหมายจับทิ้งไว้อะนะครับออกหมายเรียกถ้าไม่มาคงออกหมายจับนะครับแล้วก็ผู้ร่วมขบวนการคนอื่นด้วยถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยก็ถูกดำเนินคดีเดี๋ยวขออนุญาตพี่สื่อมวลชนก่อนดีกว่าท่านผู้การเขารออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอกสารคุยท่านผู้การเดี๋ยวออกมารับหนังสือตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ